มาฟังวิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ของธนาคารกสิกรไทย ขั้นตอนจะเป็นยังไง ง่ายๆ เพียง ห้า ขั้นตอนเท่านั้น และแน่นอนว่าก่อนจะเข้าไปติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story สำหรับ BY Story ในวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตวิธีการเปิดบัญชีออนไลน์ของทางธนาคารกสิกรไทยกันค่ะ ขั้นตอนในการเปิดบัญชีจะเป็นอย่างไรสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นลูกค้าของทางธนาคาร หรือผู้ที่เป็นลูกค้าของทางธนาคารแล้วนะคะ จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการเปิดบัญชีกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เป็นลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยแล้ว และมีการยืนยันตัวตนมาแล้ว ก็จะเปิดบัญชีได้เลย แต่สำหรับท่านใดอาจจะเป็นลูกค้าธนาคารกสิกรไทย แต่ว่ายังไม่เคยมีการยืนยันตัวตนเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มขั้นตอนในเรื่องของการยืนยันตัวตนเข้ามานั่นเอง ก็จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันตรงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับขั้นตอนในการเปิดบัญชีขั้นตอนอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันนั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน K PLUS เข้ามาในโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่แอป K PLUS เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักนะคะของทางแอปพลิเคชัน K PLUS เนี่ยให้เราเลือกไปที่คำว่าธุรกรรมที่อยู่ตรงกลางหน้าจอใส่รหัสผ่านหกหลักเข้าไปค่ะ จะเข้าสู่หน้าจอที่มีรายการบัญชีของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณมีบัญชีกับทางธนาคารแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบัญชีกระแสรายวัน เงินฝากประจำหรือบัญชีออมทรัพย์นะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลแบบนี้นะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปนะ จะเจอในส่วนของบริการอื่น และมีคำว่าเปิดบัญชี ให้เราเลือกไปที่คำว่าเปิดบัญชีเงินฝากค่ะ สำหรับการเปิดบัญชี K e-Saving บริการเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากด้วยตนเอง ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของ หนึ่ง ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชี สอง จ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนมิถุนายนและธันวาคมของทุกปี รับรายการเดินบัญชีทางอีเมลทุกเดือน เปิดบัญชีได้สูงสุด หนึ่ง บัญชีต่อ หนึ่ง คน ทั้งนี้การรับจ้างเปิดบัญชี หรือยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชี มีโทษทางกฎหมายนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่าเปิดบัญชี เข้าสู่ขั้นตอนการพิสูจน์และยืนยันตัวตน เพื่อที่จะให้สามารถดำเนินการต่อได้นะคะ คุณจะต้องเลือกเป็นยินยอม เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมตัวสแกนใบหน้า กดเริ่มการสแกนใบหน้า จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ วางใบหน้าให้ตรงกรอบ กรุณาวางใบหน้าในกรอบที่กำหนด จะขึ้นว่าการสแกนใบหน้าสำเร็จ หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อค่ะเข้าสู่หน้าจอ ซี อาร์ เอส นะคะ เป็นหน้าจอที่ให้เราติ๊กว่าคุณไม่ใช่ผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ทางภาษีในต่างประเทศ ผู้มีถิ่นที่อยู่ในต่างประเทศ และมีหน้าที่เสียภาษีในต่างประเทศ นอกเหนือจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เมื่อติ๊กข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดต่อไป เข้าสู่หน้าจอข้อตกลงและเงื่อนไข ติ๊กถูกแล้วกดต่อไปค่ะเข้าสู่หน้าจอถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลผู้สมัครค่ะ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือ ที่อยู่อีเมลนะคะที่อยู่ที่ติดต่อได้ หลังจากนั้นให้คุณกดต่อไปได้เลย หน้าต่อไปเป็นข้อมูลการกรอกอาชีพและรายได้ค่ะกรอกข้อมูลของตัวเองเข้าไปได้เลยนะคะ หน้าต่อไปเป็นในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุประสงค์ของบัญชีว่าเราเปิดบัญชีเพื่อทำอะไรนะคะ ออมเงินลงทุนในธุรกิจชำระเงินกู้ หรือเป็นบัญชีเงินเดือนหรือเพื่อการอื่นๆนะคะ แล้วก็แหล่งที่มาของรายได้ที่เรานำมาฝากเงินด้วย ให้เราเลือกไปได้เลยนะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะระบุไว้ด้วยว่าสาขาของบัญชีของเราเนี่ยจะเป็นสาขาอะไรนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสาขาที่ว่าอยู่ในจังหวัดที่เราอยู่อาศัยเนี่ยก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่าต่อไป เข้าสู่หน้าจอการสรุปข้อมูลนะคะ หน้าจอนี้เนี่ยก็จะบอกอในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดเลย รวมไปถึงสาขาเจ้าของบัญชีด้วย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้เราทราบนะคะว่าบัญชีที่เราเปิดออนไลน์เนี่ยสาขาเจ้าของข้อมูลเจ้าของบัญชีที่เรามีการเปิดบัญชีไว้เนี่ยคือสาขาไหนนะคะทวนข้อมูลของตัวเองว่าถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นกดคำว่ายืนยันได้เลย ก็จะเป็นเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ เข้าสู่หน้าจอที่แจ้งว่าธนาคารได้รับคำขอและกำลังดำเนินการเปิดบัญชีให้กับคุณนะคะ ซึ่งสามารถรอผลการเปิดบัญชีได้ โดยจะมีข้อความแจ้งเตือนผ่านทาง K PLUS หรือ เอส เอ็ม เอส ธนาคารจะแจ้งผลการเปิดบัญชีพร้อมรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีของคุณทาง เอส เอ็ม เอส และเมนูการแจ้งเตือนให้นะคะ อีเมลในกรณีที่เปิดบัญชีสำเร็จ ธนาคารจะแจ้งข้อกำหนดและเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์ทางอีส่งเข้ามาให้ยังอีเมลค่ะ รอไม่กี่อึดใจนะคะ ก็มีข้อความเข้ามาแล้วค่ะเป็นอีเมลแจ้งเตือนนะคะ ที่เป็นการบอกว่าเราได้เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วโหเป็นการเปิดบัญชีที่ง่ายจริงๆเลยนะคะแล้วไม่ต้องไปถึงธนาคารนะคะ ไม่ต้องไปไหนเลย นั่งอยู่กับบ้านแบบนี้ก็สามารถเปิดบัญชีเพื่อเก็บออมเงิน หรือเพื่อใช้ในการทำธุรกิจหรืออะไรก็ได้นะคุณก็จะได้เลขที่บัญชีมา ซึ่งในอีเมลที่แจ้งมาเนี่ยค่ะจะบอกเลขบัญชีเราแบบเต็มแบบครบทั้งหมด สิบ หลักด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งเลขบัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีนะคะ ประเภทก็จะเป็นออมทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์สาขาเจ้าของบัญชีระบุมาด้วยว่าสาขาไหนนะคะ ที่เป็นสาขาที่เราเปิดบัญชี เวลามีปัญหาอะไรใดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดต่อที่สาขานั้นได้นะหลังจากนั้นนะคะก็กลับมาที่หน้าจอธุรกรรมนะคะ ก็จะโชว์แล้วค่ะว่าเป็นบัญชีที่เราเพิ่งเปิดมาให้เราพร้อมที่จะฝากเงินเข้าไปหรือทำธุรกรรมต่างๆได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันในส่วนของรายละเอียดของบัญชี K-eSavings กันสักนิดหนึ่งนะคะ ให้เราพอทราบก่อนนะเบื้องต้น ในส่วนของหลักเกณฑ์ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นบัญชีเงินฝากที่อย่างที่บอกค่ะ ไม่มีสมุดให้เรานะคะ ไม่มีสมุดคู่ฝาก จะต้องเป็นบัญชีที่เป็นชื่อเดียวกับผู้ฝากเท่านั้นนะคะ ไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อหรือนามแฝงในการเปิดบัญชีประเภทนี้ได้นะคะ หรือให้ผู้อื่นเป็นผู้รับผลประโยชน์ หรือสามารถเปิดเป็นบัญชีร่วมไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถทำได้ คือต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะโอนสิทธิ์ของบัญชีเงินฝากนะคะ ไปให้กับผู้อื่นเปลี่ยนมือหรือแก้ไขหรือนำไปเป็นหลักประกัน ให้แก่บุคคลอื่น ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือว่าบางส่วนของยอดเงินในบัญชีอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะนำไปเป็นในเรื่องของหลักประกันได้นะคะ เว้นแต่ว่าจะมีความยินยอมจากเป็นหนังสือนะคะ จากธนาคารจริงๆ แบบนั้นถึงจะสามารถใช้ได้ทั้งนี้เงินฝากนะคะ ถ้าไม่เกิน สามแสน บาท จะคำนวณอัตราดอกเบี้ยให้ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะสำหรับวงเงินที่เกิน สามแสน บาทขึ้นไป จะคำนวณดอกเบี้ยให้ที่ ศูนย์จุด จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ซึ่งทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงแล้วก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทางธนาคารกสิกรกันได้นะคะ ซึ่งมีการจ่ายดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคมของทุกๆปีนะสำหรับการใช้งานบัญชีประเภทนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเหมือนบัญชีประเภทที่มีสมุดคู่ฝากเลย ไม่ว่าคุณจะฝากเงินก็ใช้ได้ตามปกตินะคะ ฝากเงินถอนเงินโอนเงินชำระค่าสินค้าและบริการได้ปกติเลย วงเงินการโอนเงินก็จะเป็นไปตามช่องทางต่างๆนะคะ ที่เราใช้ในการโอนเงินสำหรับการเลือกจังหวัดเจ้าของบัญชีนะคะ อาจจะมีผลต่อค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมถ้าเราทำข้ามจังหวัดข้ามเขตนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่หรือใช้งานผ่าน K PLUS เนี่ยก็อาจจะไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเอง และสำหรับค่ารักษาบัญชีค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเปิดบัญชีแล้วก็ถูกหักค่ารักษาบัญชีมาแล้ว ซึ่งบัญชี K e-Saving ของธนาคารกสิกรไทยก็มีในเรื่องของค่ารักษาบัญชีเช่นเดียวกัน เตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเกิดเปิดฝากทิ้งไว้นะคะ จะคิดค่ารักษาบัญชีเนี่ยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ในกรณีอย่างไร ในกรณีที่คุณไม่ได้มีการเคลื่อนไหวบัญชีเลย เกินกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป ครบ หนึ่ง ปีไปแล้ว และไม่มีการแบบฝากมีถอนมีชำระอะไรต่ออะไรเลยนะคะ บัญชีอยู่นิ่งๆ และมียอดเงินต่ำกว่า สองพัน บาท ถ้ามียอดเงินต่ำกว่า สองพัน บาท ในเดือนถัดๆไปหลังจากครบ หนึ่ง ปีไปแล้วจะถูกหักเดือนละ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทไปเรื่อยๆนะคะ แต่ทางนี้เนี่ยเชื่อว่าธนาคารก็น่าจะมีเอกสารเนี่ยส่งมาแจ้งเตือนให้กับเราก่อนที่บ้านนะว่าเตรียมจะหักค่ารักษาบัญชีแล้วนะ ถ้าเราลืมไม่ได้เคลื่อนไหวบัญชีประเภทนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเงินมากกว่า สองพัน บาท อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีในเรื่องของค่ารักษาบัญชีนะคะ ก็จะไม่โดนหัก ข้อควรระวังค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เรื่องของธุรกรรมข้ามเขต ข้ามธนาคารอาจมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมได้นะคะ ยกเว้นการใช้ K PLUS เนี่ยก็อาจจะไม่มีในเรื่องของค่าธรรมเนียม ในส่วนของภาษีค่ะ ก็ยังเป็นบัญชีที่เสียภาษีนะคะสำหรับดอกเบี้ยที่รับเกิน สองหมื่น บาทต่อปี จะหักภาษีณที่จ่ายร้อยละสิบห้านะคะ ตามเกณฑ์ที่กรมสรรพากรกำหนดนั่นเอง และทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นต้นมาเนี่ย เรื่องของการคุ้มครองเงินฝากบอกเพิ่มเติมไว้ก็แล้วกันว่าวงเงินที่จะคุ้มครองนะคะ ก็คือวงเงิน หนึ่ง ล้านบาทต่อ หนึ่ง รายผู้ฝากต่อ หนึ่ง สถาบันการเงินนะคะ คุ้มครองที่ หนึ่ง ล้านบาทนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเราย้อนกลับมานิดนึงค่ะ ลืมเล่าให้ฟังในเรื่องของการเปิดบัญชีที่เราทำผ่านทางแอปพลิเคชัน K PLUS ไปเมื่อสักครู่ จะบอกว่าในส่วนของขั้นตอนการพิสูจน์และยืนยันตัวตนใช่ไหมคะ ก็สามารถไปที่สาขาของธนาคารก็ได้ ไปที่จุดบริการที่ธนาคารกำหนดไว้ก็ได้นะคะ หรือไปยืนยันตามแพลตฟอร์ม เอ็น ดี ไอ ดี ต่างๆก็ได้ จุดยืนยันตัวตน K Check ไอ ดี นะคะ ตั้งอยู่ที่ใดบ้าง แล้วก็มีค่าธรรมเนียมหรือไม่ สำหรับจุด K Check ไอ ดี คือจุดบริการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน ซึ่งมีจุดบริการอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสัญลักษณ์ K Check ไอ ดี ทั้งนี้เนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณหน้าสาขาของธนาคาร หรือจุดให้บริการนอกสาขาทั่วประเทศเลย เวลาให้บริการยืนยันตัวตนก็สามารถยืนยันตัวตนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันไม่เว้นวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ หรือจะเป็นที่สาขาของธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย ถ้าไปที่สาขาก็ตามช่วงเวลาที่สาขาเปิดนั่นเองนะ ส่วนจุดบริการอื่นๆที่เป็นร้านค้าพันธมิตรนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่อาจจะไม่ได้ไปที่สาขาก็สามารถเป็นทางเลือกได้นะ Big C Mini Big C ตู้บุญเติม เซเว่น อีเลฟเว่ สามารถยืนยันตัวตนได้เช่นเดียวกันนะคะ ตามช่วงเวลาต่างๆที่ร้านค้าเขาเปิดนะ ซึ่งวิธีการยืนยันตัวตนตามร้านค้าพันธมิตรเนี่ยก็สามารถลองเข้าไปดูกันในเว็บไซต์ของทางธนาคารกสิกรกันได้นะคะ หรือจะสามารถตรวจสอบจุด K Check ไอ ดี นะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ สามารถยืนยันตัวตนได้ทุกที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เห็นไหมล่ะคะสำหรับขั้นตอนการเปิดบัญชีออนไลน์ของทางธนาคารกสิกรไทย ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนแบบนี้นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเปิดบัญชีได้ และสำหรับท่านใดที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station หน่อยนะคะ หรือสำหรับท่านใดที่มีปัญหาติดขัดในสำหรับการใช้บริการ K PLUS ในเรื่องของการเปิดบัญชีก็ลองมาแชร์ความคิดเห็นมาคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ